เห็นไหมนี่น้องกวนช็อกโกแลตอยู่ โดโดโดเอาทำไมติดช็อกโกแลตเลย น่าจะติดน้องมากกว่า เงา นั่น แยม เจอกวนต่อดีกว่า นี่นะถ้าใครได้กินเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มอันนี้นะแปลว่าเป็นคนพิเศษมากๆเลย ขณะพรุ่งนี้จะต้องเข้าโรงพยาบาลนะดูซิยังมานั่งทำช็อกโกแลตหน้านิ่มแจกอีกหมายความว่าไงเนี่ย หมายความว่ารักมากเลยไง รักมากเลย ฝีมือด็อกเตอร์
เกือบแล้ว
เกือบแล้วเหรอ
เกือบแล้วนิ้วหนู
เกือบแล้วสิเรา
เค้กชิ้นแล้ว ได้นะพี่ ได้แล้วนะ
น่ากินได้ยังคะ ฝีมือด็อกเตอร์